สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับทับทิมอีกแล้วนะคะ วันนี้ทับทิมนะคะก็จะมารีวิวตัว NISSAN NOTE V สีขาวนะคะ เรามาดูตัวรถกันเลยค่ะ ตัวรถนะคะด้านหน้านะคะจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ค่ะ กระจังหน้านะคะจะเป็นแบบ V Motion นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้นิสสันนะคะ ตัวนี้จะมีกล้องรอบคันนะคะ ตัวนี้ เรามาดูด้านข้างของตัวรถกันเลยค่ะ ส่วนตัวด้านข้างนะคะ เราจะเห็นได้ชัดเจนคือล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ กระจกมองข้างนะคะ คนละสีกับตัวรถนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ อยู่ที่หูกระจกค่ะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟเบรกนะคะ ก็จะมีจุดที่สามตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีโลโก้คำว่าโน้ตตรงนี้ แล้วก็มีโลโก้นิสสันตรงนี้ มีกล้องด้านหลังค่ะ ตรงนี้ ตัวโน้ตนะคะ จะเป็นกุญแจแบบอัจฉริยะค่ะ ตัวนี้ เรามาดูภายในตัวรถกันเลยค่ะ ภายในตัวรถนะคะอ่าตรงนี้นะคะจะเป็นที่ปรับกระจกทั้งสี่ด้านนะคะ ของตัวรถ ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ เป็นแบบ D shape ส่วนอ่าส่วนตรงนี้นะคะ เราสามารถจะสามารถดูกล้องได้นะคะ กล้องรอบคันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีจอขนาด เจ็ด นิ้วให้นะคะ ส่วนแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบอัตโนมัติค่ะ เกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้ ซี วี ที ค่ะ แล้วก็เบรกมือค่ะ เราไปดูที่ห้องเครื่องยนต์กันเลยค่ะส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์จะมีขนาด อ่า หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะ แล้วก็แรงม้าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้าค่ะ คันนี้ ส่วนแรงบิดนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นิวตันเมตรค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า ส่วนตัวเบาะนะคะ จะเป็นแบบเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ช่องเก็บเอกสารนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ค่ะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นช่องเก็บเอกสารอีกช่องหนึ่งค่ะ ด้านข้างก็จะมีที่วางขวดน้ำวางแก้วได้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ที่เห็นได้ชัดเจนที่จุดขายของรถก็คือ ประตูหลังเปิดได้กว้างถึง แปดสิบ องศาค่ะ แปดสิบห้า ใช่ไหม แปดสิบห้า องศาค่ะ แล้วก็ส่วนตัวเบาะสามารถพับเก็บได้นะคะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นที่ชอบเที่ยวนะคะ เก็บของได้เยอะค่ะ เรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเลยค่ะ ตัวนี้กว้างมากเลยค่ะ สามารถเก็บสัมภาระได้ทั้งหมด สามใบนะคะ สามารถเก็บกระเป๋ากอล์ฟได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวโน้ตจะไม่มีเซ็นเซอร์ <laughs> กดตีดตีดเหมือนเทอร่านะคะตัวนี้ ค่ะ วันนี้นะคะทับทิมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากทดลองขับนะคะ ก็มาที่ บี ที เอ สาขาสำนักงานใหญ่ได้นะคะ ที่วารินชำราบค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี หรือใครสนใจโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นอะไรติดต่อทับทิมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สาม สี่ หก สาม สอง เจ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าฟ้าวค่อยแบบฟ้าวจะเห็นไหมว่า
เทคโนโลยีอัจฉริยะที่เปลี่ยนทุกการขับขี่ให้เป็นเรื่องง่าย และสะดวกสบายยิ่งกว่า เป็นเจ้าของเทคโนโลยีล้ำสมัยใน Note V ใหม่ ผ่อนสบาย หกพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท